สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานนะครับวันนี้โยชูวาบทที่5นะครับต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับปรากฏการณ์ที่3ครับก็คือปรากฏการณ์ของการเลี้ยงดูจากพระเจ้า พี่น้องครับ ก่อนที่อิสราเอลจะเข้าสู่แผ่นดินคานาอันพระเจ้าได้จัดเตรียมมานาให้กับประชากรของพระองค์ นั่นคือการจัดเตรียมของพระเจ้าเรื่องอาหารประจำวันครับ แต่ตอนนี้ หลังจากที่พวกเขาได้ผ่านสุนัต ได้รักษาปัสการื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว ต่อไปก็เป็นการจัดเตรียม เพื่อความต้องการของประชากรของพระเจ้าเรื่องอาหารประจำวันก็คือให้ผลผลิตจากแผ่นดินให้กับพวกเขาแทนมานาครับ แทนที่จะเป็นมานาซึ่งพระคัมภีร์บันทึกว่า ได้เริ่มหมดไปแล้ว ข้อที่11นะครับวันรุ่งขึ้นหลังวันเทศกาลปัสกา วันนั้นเองเขาก็รับประทานผลอันเกิดจากแผ่นดินคือขนมไร้เชื้อและข้าวคั่ว ตั้งแต่วันรุ่งขึ้นมานาก็ขาดไป คือเมื่อเขาได้รับประทานผลจากแผ่นดินคนอิสราเอลไม่มีมานาอีกเลย ในปีนั้นเขารับประทานผลจากแผ่นดินคานาอัน พี่น้องครับเทศกาลปัสกานั้นตามด้วยเทศกาลขนมปังไร้เชื้อครับ ทั้งในเทศกาลขนมปังไร้เชื้อที่ตามหลังเทศกาลปัสกา ประชาชนสามารถที่จะใช้ผลอันเกิดจากแผ่นดินในการทำขนมปังได้ ตอนนี้พระเจ้าที่จัดเตรียมเพื่อความต้องการของประชากรของพระองค์นะครับในเรื่องอาหารประจำวันแล้ว โดยให้ผลผลิตจากแผ่นดินแก่พวกเขาแทนที่จะเป็นมานา อิสราเอลนั้นพึ่งพามานามาตลอด40ปี แต่ตอนนี้พระเจ้าถอนครับถอนมานาออกไปเพื่อที่จะสอนอิสราเอล ให้เขาได้พึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นครับ พึ่งพาพระเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พี่น้องครับเราเห็นว่าการเชื่อฟังพระเจ้าหลายครั้งทีเดียวนะครับ เราต้องพึ่งพาพระองค์ ในการเชื่อฟังพระเจ้าบางทีดูเหมือนว่าเราจะเป็นคนอ่อนแอในการเชื่อฟังพระเจ้านั้นอาจจะทำให้เราเป็นเป้าโจมตีของศัตรู พี่น้องครับอย่างไรก็ตามพระเจ้าปกป้องผู้ที่วางใจและเชื่อฟังพระองค์ในสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องตระหนัก ว่าเราจะต้องพึ่งพาพระเจ้าแม้ว่ามานาจะขาดไปนะครับพระคัมภีร์บอกว่าในปีนั้น เขารับประทานผลจากแผ่นดินคานาอัน นี่คือการเลี้ยงดูของพระเจ้าในอีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็นประสบการณ์หลังจากขาดมานา ดูเหมือนว่า โดยผิวเผินพระเจ้าไม่ได้เลี้ยงดูเขาอีกแล้วแต่ไม่ใช่ครับพระคัมภีร์บรรยายชัดเจนครับว่าพระเจ้าได้เลี้ยงดูเขาเหมือนเดิมและมากกว่าเดิมอีกครับคือผลจากแผ่นดิน เขาไม่ต้องอยู่กับมานาที่เหมือนเดิม40ปีแต่พระเจ้าได้ประทานสิ่งที่ดีกว่านั้นอีกก็คือขนมไร้เชื้อข้าวคั่วและก็ผลจากแผ่นดินนั้นอย่าลืมนะครับแผ่นดินที่อุดมด้วยน้ำผึ้งและน้ำนมครับ เมื่อพวกเขาเริ่มรับประทานผลผลิตของแผ่นดินนั้น เป็นที่ทราบกันครับว่าพวกเขาตั้งใจ ที่จะทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างเต็มที่แล้ว จึงเป็นไปได้ครับว่าพวกเขาจะนำพืชผลที่ได้มานั้นมาถวายพระเจ้าก่อน เหมือนกับในเลวีนิตินะครับบทที่23ข้อ10ถึงข้อ14ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับเลวีนิติบทที่23ข้อ10ถึงข้อ14จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเมื่อเจ้ามาถึงแผ่นดินซึ่งเราให้เจ้า และเกี่ยวพืชผลของแผ่นดินนั้นเจ้าจงเอาฟ่อนข้าวที่เกี่ยวในรุ่นแรกนำไปให้ปุโรหิตและปุโรหิตจะนำฟ่อนข้าวนั้นทำพิธียื่นถวายแด่พระเจ้าเพื่อเจ้าจะเป็นที่โปรดปราน รุ่งขึ้นหลังวันสะบาโตปุโรหิตจะทำพิธียื่นถวาย ในวันที่พวกเจ้าทำพิธียื่นฟ่อนข้าวเจ้าจงถวายลูกแกะผู้อายุ1 ขวบไม่มีตำหนิเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้าและเครื่องธัญบูชาที่คู่กันนั้นคือยอดแป้ง2 ใน 10 เอฟาเคล้าน้ำมันเผาด้วยไฟถวายแด่พระเจ้าเป็นกลิ่นพอพระทัย และเครื่องบูชาเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันคือเหล้าองุ่น1 ใน 4 หิน เจ้าอย่ารับประทานขนมปังหรือข้าวคั่วข้าวสดจนกว่าจะถึงวันเดียวกันนี้คือกว่าเจ้าจะนำเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้าของเจ้า ทั้งนี้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าในที่อยู่ของเจ้าทั่วไปพี่น้องครับเราจะเห็นนะครับว่าการถวายผลแรกเกิดขึ้นแน่นอนครับ เมื่อเขาถวายผลแรกแล้วนะครับเขาจึงค่อย กิน ในส่วนของเขา ส่วนแรกของเขาต้องให้พระเจ้าก่อน เพราะฉะนั้นนั่นคือที่มาที่ไปของเด็กๆอนุชนนะครับหลังจากที่เขาจบ เดือนแรกที่เขาทำ เขาถวายผลแรกครับนี่เป็นการกระทำที่รำลึกถึงพระคุณของพระเจ้าและเป็นการตอบสนองขอบพระคุณพระเจ้าครับ พวกเขาได้เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงรักษาสัญญาที่มีต่อบรรพบุรุษของเขา เมื่อพระเจ้าทรงนำพวกเขามายังแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ แผ่นดินที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งน้ำนมแผ่นดินมีข้าวสาลีข้าวบาเล่เถาองุ่นมะเดื่อทับทิม เป็นแผ่นดินที่มีต้นมะกอกเทศและน้ำผึ้งพี่น้องครับบัดนี้พวกเขาได้ชิมรสชาติของผลิตผลของแผ่นดินแล้วและพวกเขาตระหนักว่านั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะต้องขอบคุณพระเจ้า ชีวิตของเรานะครับก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อเราถอยกลับไปดูพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อพวก เราทั้งหลายทุกคนครอบครัวของเราทั้งหลายทุกคนชีวิตส่วนตัวของเราทั้งหลายเราก็อดไม่ได้ที่จะต้องขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับชีวิตของเรา ตลอดมา เราได้รับการเลี้ยงดูจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเยโฮวาห์ยิเร พระเจ้าผู้จัดเตรียมสิ่งพอเพียงเพียงพอให้กับชีวิตของเราเสมอ เราจึงควรที่จะระลึก และขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราหวนกลับไป เราจะต้องนับพระพรนับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคน การเลี้ยงดูของพระเจ้ามาโดยตลอดโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่รับใช้พระเจ้าผู้ที่รักพระองค์แน่นอนครับพระเจ้าดูแลพระเจ้าเลี้ยงดูพระเจ้าอุปถัมภ์ พี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่พระเจ้าจะเป็นผู้อุปถัมภ์ของเราอย่างแท้จริงครับเราจะต้องไม่ไว้วางใจในเงินทองไม่ไว้วางใจในความสามารถของเราเพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งที่เรามีอยู่นั้นมาจากพระเจ้าทั้งสิ้นการเลี้ยงดูของเรา ที่มาถึงชีวิตของเรานั้นก็มาจากพระเจ้าทั้งสิ้น ชีวิตของเราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็ มาจากพระเจ้าทั้งสิ้น และเราจะต้องถ่ายทอด ความรู้สึกกตัญญูรู้คุณไปถึงลูกหลานของเราเหมือนกับที่อิสราเอลนั้นเขาได้ถ่ายทอดไปถึงลูกหลานของเขาเช่นเดียวกันครับ และนี่คือบทเรียน ซึ่งเป็นคำสอนที่สำคัญในวันนี้ แม้ว่ามานาจะขาดไปแล้ว แต่การเลี้ยงดูของพระเจ้าก็ยังไม่ขาดครับ พระเจ้าต้องการให้เขาพึ่งพาพระองค์มากยิ่งขึ้นไว้วางใจพระองค์มากยิ่งขึ้นพวกเขาจะได้เห็นพระพรและการเลี้ยงดูความอุปถัมภ์ของพระเจ้าในชีวิตของพวกเขามากยิ่งขึ้นฉันใดฉันนั้นเราเองก็เหมือนกันครับหลายครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามานาหายไป แต่พี่น้องครับ ให้เราเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังมานาครับก็คือการเลี้ยงดูจากพระเจ้าที่ยังไม่เคยขาด แต่พระเจ้าไม่ได้เลี้ยงดูในรูปแบบของมานาอีกต่อไปครับสำหรับชีวิตของเรา พี่น้องครับเราเองนั้นจะต้องมานั่งดูครับว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเราในรูปแบบไหน เมื่อเราค้นพบแล้วเราจะรู้สึกซาบซึ้งและขอบพระคุณพระเจ้าจริงๆครับ เมื่อเราทบทวนชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวัน เมื่อเราทบทวนชีวิตของเราแต่ละวาระฤดูกาลต่างๆเราจะเห็นชัดเจนครับผมเชื่อมั่นว่าพระเจ้า มานาของพระเจ้า เมื่อหมดไปแล้วการเลี้ยงดูของพระเจ้าที่เกิดจากแผ่นดินแห่งพันธสัญญานั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับชีวิตของเรานะครับมีแนวโน้มที่จะมองดูความเมตตา ที่มาทุกวันทุกวัน เราเรียกว่าความเมตตาแบบธรรมดาธรรมดาแล้วเราก็ยึดว่าเป็นเรื่องหลัก แต่บางครั้งครับพระเจ้าถอด ถอนสิ่งเหล่านั้นออกไปเพื่อจะสอนเราครับที่เราจะพึ่งพาพระเจ้า และการพึ่งพาพระเจ้าของเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็เมื่อ พระเจ้าถอดบางสิ่งบางอย่างอันนั้นออกไปครับ ทำให้เราเห็นว่าเราพึ่งตัวเองไม่ได้จริงๆครับทุกสิ่งอย่างมาจากพระเจ้าทั้งสิ้นบางครั้งเรามองพระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณราคาถูกเพราะว่ามาทุกวันทุกวัน แต่เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นเราถอยกลับไปดู หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราเราก็พบครับว่า ไม่ธรรมดาเลยครับ เมื่อเราเคยชินกับพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าเลยกลายเป็นราคาถูกซึ่งแท้จริงแล้วราคาสูงลิ่วเลยครับ ขอพระเจ้าเมตตานะครับในการที่เราจะเข้าถึงความจริงประการนี้ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงตั้งไว้ให้ข้าพหลายได้อ่านข้าพหลายได้เข้าใจเพื่อที่จะรู้จักกับพระองค์และรู้ถึงพระทัยของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในวันนี้ที่ข้าพหลายได้มีโอกาสศึกษาพระวจนะของพระองค์ร่วมกันในพระธรรมโยชูวาบทที่5ขอการทรงนำของพระองค์มาถึงชีวิตของข้าพหลายให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั้นโปรดทำให้ข้าพหลายได้มีความเข้าใจถึงเรื่องราวต่างๆเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของข้าพหลายเพื่อที่ข้าพหลายจะเชื่อฟังและทำตามด้วยขอขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
อาการของพระเจ้านั้นซึ่งเราเห็นกันด้วยตาไม่ได้แต่เราก็มีธรรมชาติปรากฏชัดในสิ่งทรงสร้าง ของเหล่านี้ก็เห็นเป็นพยาน เขาทั้งหลายแก่ตัวไม่ ได้ ว่าไม่รู้จักพระเป็นเจ้า เหตุว่าตาของเขาเอง ได้เห็นธรรมชาตินี้อยู่อย่างชัดเจน แล้วยังไม่ยอมเชื่อถือ ว่ามีพระเจ้าว่ามีพระเจ้าแล้วใจของเขาจึงมืดมัว จึงยึดถือ ล้วนแต่ของอนิจจังซึ่งไม่ใช่ยั่งยืน พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้มีอาหารทุกมื้อไม่ขาดจากดินและฟ้าโปรยลงมาเป็นหาฝนให้คนกินดื่ม มีพืชงอกงามตามพื้นแผ่นดิน มนุษย์กินไม่รู้จักสิ้น เหตุนี้เราจึงโมท นา ผู้สร้างฟ้าจักรวาล เราขอพระคุณพระองค์ซึ่งได้ประทาน อาหารทุกวันเวลา เราขอพระคุณเราขอพระคุณพระเจ้าผู้ทรงเมตตา แต่นี้ไป ข้าขอถวายจิตใจแด่พระเจ้าผู้เดียว